เมื่อก่อนฉันเพิ่งไปเห็นร้านรับจัดฟันแฟชั่นหน้าปากซอยมา สนใจจะไปกับฉันไหมก้า
จะดีเหรอบี วันก่อนน่ะไม่เข็ดอีกเหรอคะ ตั้งแต่ยังจัดฟันรูปมิกกี้เมาส์ก็ทีนึงแล้วนะบี จะทำฟันฉันเน่าเบิดปากเลยเนี่ย
ดีสิก้า ใครๆเขาก็จัดกัน เธอไม่เห็นเหรอจ๊ะ หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงเลยก้า ราคาถูกถูกถูกยางตัวนึงก็ยี่สิบสามสิบบาทเองก้า เปลี่ยนลวดทีนึงก็ห้าสิบบาทร้อยนึง ประมาณเนี้ยถูกถูกสำหรับพวกเราเนี่ยถูกอยู่แล้วก้า
อ๋อ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะเอาดี ต้องจองไหมคะ
ไม่ต้องค่ะก้า เพราะใครไปก็ได้เลยค่ะ คลินิกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวกันนะคุณบี เดี๋ยวขอไปปรึกษาคุณหมอกันนะคะ
จะปรึกษาอะไรกันมากมาย
อ่ะไม่ได้เรื่องแบบนี้ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ
When you blowing up my phone, won't make me leave no faster. Put my coat on faster, leave my girls no faster. I should've left my phone at home, 'cause this is a disaster. Calling like the